คะไปเบิ่งเรื่องของการส่งเสริมและกะอนุรักษ์มรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ด้วยพลังการมีส่วนร่วมของเครือข่ายค่ะ ที่วัดเกศทรัพย์พัฒนารามนะคะอยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะนายชัยวัฒน์ชัยเวชพิสิทธิ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ เปิดโครงการส่งเสริมและรักษามรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรม ด้วยพลังการมีส่วนร่วมของเครือข่ายทางวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ โดยมีนายยุทธนาบุตรเนตร วัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ด นายสาธิตกฤตลักษณ์ประธานสภาวัฒนธรรมจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะพร้อมด้วยหัวหน้าส่วนราชการ และหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเข้าร่วม โดยเป็นการขับเคลื่อนการดำเนินงานวัฒนธรรมในแต่ละท้องถิ่นนะคะสามารถสร้างความฮัก ความสามัคคีนำมาซึ่งคุณภาพชีวิตและก็ความสงบสุขให้เกิดขึ้นกับประชาชนในทุกท้องถิ่น รวมถึงความจงรักภักดีต่อสถาบันหลักของชาติแก่สังคม ทั้งนี้เพิ่นก็มีการจัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง มีการแสดงศิลปะวัฒนธรรมพื้นบ้านนะคะ การจัดนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ และกิจกรรมจิตอาสาบำเพ็ญสาธารณประโยชน์ทำความสะอาดปรับปรุงภูมิทัศน์ วัดเกษมทรัพย์พัฒนารามค่ะ